ก็เดี๋ยวมาถามป๋ากันดีกว่านะว่าเห็นรถแล้วเนี่ย <laughs> รู้สึกยังไงบ้างนะครับป๋าครับแล้วเห็นรถจริงแล้วรู้สึกไงบ้างครับป๋า
ก็ ดูตามคลิปก็เหมือนกับรูปในคลิปแหละครับ แล้วก็ดูสภาพรถก็ถูกใจครับ
ใจก็ใช้ได้เนาะเหมาะสมกับราคา
ใช้ได้ครับ น่าจะดีกว่าราคาอีกนะ
อันแน่โอ้โห สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับก็กำลังจะเอารถเนี่ยไปส่งให้กับป๋าพิทักษ์นะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ก็เดินทางกันทางแพ็กเกจเลยนะฮะขากลับเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าจะเป็นการไม่นั่งรถทัวร์ก็นั่งเครื่องกลับนะครับก็เดี๋ยวรอขอดูประเมินค่าใช้จ่ายก่อนนะฮะก็ เดี๋ยวตอนนี้กำลังออกเดินทางครับเดี๋ยวจะมาเติมน้ำมันเนาะแล้วก็มาร่วมผจญภัยไปด้วยกันนะครับนะแล้วก็รับชมคลิปไปพร้อมกันนะครับว่าแวะจุดไหนมีน่าสนใจนะผมจะถ่ายไว้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนไป ตอนนี้นะครับก็กำลังเติมเชื้อเพลิงครับก่อนที่เราจะเดินทางไกลนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเต็มถังเนี่ยจะวิ่งได้กี่กิโลนะครับเดี๋ยวผมจะจับไปเลยนะฮะว่า เติมเต็มแล้วเนี่ยแล้วก็วิ่งจนแก๊สหมดนะครับจนเป็นน้ำมันเมื่อกี้เติมน้ำมันไป800นะครับเพราะว่าถ้าเติมปตท800เนี่ยได้ใบเสร็จนะครับ10ถังใบเสร็จ15 บาทลดอเมซอนได้เนาะเดี๋ยวไว้ชาร์จแบตตอนช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับคาดว่าจะถึงนะฮะประมาณนะครับผม คาดว่าจะถึงนะฮะตอนนี้อยู่ที่เวลา 11:48 นะครับตีไปสักเที่ยงเดินทางประมาณ6ชั่วโมงกว่าๆถึงนู่นประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับผมขอนแก่นนะผมจะไปนอนขอนแก่นก่อนนะครับไปครับเอาละครับเติมแก๊สเต็มถังครั้งนี้นะครับ135 บาทนะครับก็ขอถ่ายเท่านี้นะครับเพราะว่าอยู่ในปั๊ม โอเค ปรับให้เป็นศูนย์นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแก๊สเต็มถังเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าแก๊สแล้วอีกครั้งเนี่ยแสดงว่าเข้าแก๊สแล้วนะครับไม่เป็นไรเราก็ออกไปเรื่อยๆก่อนนะครับนี่ก็ศูนย์ ปึ๊บ ลุยครับลุยครับปลายทางมหาสารคามตอนนี้ก็อยู่แถวอ้อมน้อยนะครับ ก็เช็ครถเช็คลาเรียบร้อยแล้วตามจริงอ่ะกำหนดการของผมเนี่ยต้องออกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเมื่อคืนเนี่ย โอเคตอนนี้นี่ตอนนี้แก๊สมีแล้ววิ่งไป ยิงยาวเลยนะครับแล้วก็ตามจริงกำหนดการของผมเนี่ยต้องออกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยจริงๆนะพายุเข้าเนาะเพราะว่าเป็นวันที่26ใช่ไหม26วันนี้ก็เลยออกเป็นวันเสาร์27แทนนะครับช่วงเที่ยง โอ้โหกว่าจะเตรียมของเตรียมอะไรนะฮะเพราะว่าไปกันแบบเป็นแพ็กเกจใหญ่เลยฮะนี่ก็กินข้าวกินเลยรถเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคิดว่าคงจะไปนอนที่ขอนแก่นก่อนนะครับก็ยังไงก็ร่วมเดินทางไปพร้อมๆกันเนาะแล้วเอาใจช่วย BigChorn ด้วยนะครับผมนะไปครับเดี๋ยวเจออะไรน่าสนใจเนี่ยผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับผมไปลุย เย้ เอาละครับลุยครับลุยครับตอนนี้ก็ใช้ความเร็วอยู่ที่110นะฮะ110 120ตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งออกไปทางเส้นปทุมนะฮะแล้วก็ออกเข้าสระบุรีนะครับแล้วก็โคราชแล้วก็เลยแทงขึ้นไปเป็น ขอนแก่นนะฮะช่วงโคราชขอนแก่นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นทางตรงยาวนะต้องระวังหลับในนะครับคุณผู้ชม นะฮะก็โอเคเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันครับตอนนี้เนี่ยอยู่ทางด่วนตอนนี้เราจะ ออกซ้ายไปแจ้งวัฒนะ ใช้ความเร็ว100 110 120นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ย ดีกว่ารถของผมอีกนะฮะเนี่ยคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ120นี่ไม่มีส่ายไม่มีวูบเลยนะฮะบนทางด่วนเนี่ยลมแบบโต้แรงๆถ้าเป็นรถเล็กๆนะรับรองได้เลยวูบวับวูบวับแล้ว นั่นแน่คุยสักหน่อยเอาไปต่อนะครับไปต่อนะครับนี่เดี๋ยวเราจะแยกซ้าย ไปเดี๋ยวเราจะจ่ายค่าด่วนกันนะครับไป เอ้ยสวยอ่ะ นี่คือน้องชอนโชว์เหรอน้องชอนจะเอาไปจอดใกล้มากเลยให้มัมก็ถ่ายเอง มันคืออะไรบอกท่านผู้ชมด้วย
มันคือ ยันแมงมุม
อ๋อเลียนแบบอีก
มันเป็นอะไรนะลูก
หนูคิดว่าเป็นแมงมุมจริงๆเหรอหนูว่าคิดว่าอะไรตั้งแต่แรก
แม่เหล็กปะ
แร่เหล็กรู้แล้วแต่ว่ารูปทรงอะไร เดี๋ยวจ่ายค่าทางด่วนนะครับข้างหน้านี้เรามี Easy Pass นะเราก็จะสะดวกสบายคนอื่นเขาหน่อยนะครับก็คือเอาจากรถอีกคันมานะมันแต้มได้เลย เรียบร้อยนะฮะยอดเงินด้วยไปครับต่อฮะเดี๋ยวจะเจออะไรข้างทางนะผมจะถ่ายไปเรื่อยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็คือด่วนที่2แล้วกำลังจะลงนะเพราะว่าทางเส้นอยุธยาเนี่ยต้องบอกว่าทำถนนอยู่นะครับแล้วก็วันนี้วันเสาร์แล้วฝนกำลังจะตกคิดว่ารถคงจะติดหนักแน่ๆนะฮะก็เลยเรามาเส้นมอธรรมศาสตร์นะครับ โอเคครับไปต่อครับ ก็ตอนนี้นะครับเจอฝนอย่างหนักเลยนะครับโซนที่กำลังจะเข้าสระบุรีนะครับก็ตอนนี้อยู่เส้นอยุธยานะฮะหนักมากๆเลยมองไม่เห็นทางเลย นะฮะก็คิดว่าคงจะต้องลดความเร็วลงนะครับไปถึงนู่นน่ะมืดแน่ๆนะครับต้องบอกงี้นะครับเดี๋ยวก็จะใช้ความระมัดระวังมากเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับก็ไปต่อครับไปต่อครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ขับถึงอยุธยาแล้วนะครับวังน้อยนะฮะเมื่อกี้เนี่ยฝนตกหนักมากนะครับแล้วก็ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอครับแน่ดูครับนี่โอ้ฟ้าใสเลยนะครับแล้วก็วิ่งมาแล้วทั้งหมด105กิโลนะครับ แก๊สเนี่ยยุบไป2ตุ่มนะครับ นะใช้ความเร็ว100 110 120นะครับเมื่อกี้เจอฝนก็ช้าลงหน่อยนะฮะตามสภาพถนนนะครับผมนะฮะ ก็จะวิ่งได้ประมาณ200โลได้เกือบ200 โลนะครับเพราะว่าเราเติมแก๊สไปประมาณ150แต่ว่าเราเติมแก๊สจริงๆแล้วเราเติมไปแค่136 บาทนะครับเมื่อกี้นะฮะแล้วก็มีแก๊สอยู่แล้วด้วย นะฮะเอาละงั้นเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับประหยัดมากๆเลย สระบุรีเลี้ยวขวาโคราช เอาละครับตอนนี้นะครับวิ่งมาได้155กิโลนะครับแล้วเราก็เติม NGV เลยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าตรงไปเนี่ยกลัวจะไม่มีนะฮะตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่ตุ่มเดียวนะครับ เราเติมไปเลยเนาะเอาความชัวร์นะครับ แล้วก็เข้าได้ไหมเนี่ย
ได้หรอ
ได้ระดับเทพแล้ว เอาความชัวร์ฮะแวะเติมเลยเพราะว่า
อันดับสอง
จะมีตามหัวเมืองใหญ่ๆนะครับนี่ตอนนี้เราเติมก่อนเนาะ รอบนี้เติมไป140นะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็เติมแก๊สเรียบร้อยนะฮะเป็น NGV นะครับนี่ก็เดี๋ยวสตาร์ทที่155นะครับรอบนี้เติมแก๊สไป140นะครับรอบแรก136นะฮะก็เต็มเท่าเดิมแล้วนะครับ เอาละก็ ก๊าซ NGV เนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะราคาสูงกว่านี้อีกนะครับถ้าอยู่ที่ระยะทางนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้วิ่งไปอยู่ที่155กิโลเมตรแล้วแล้วเรามาดูครับว่าเมื่อเราวิ่งถึงที่หมายเนี่ยประมาณ600กว่าโลนะฮะจะหมดแก๊สไปเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็อยู่เส้นปากช่องแล้ว กำลังจะขึ้นปาก ไปทางเขาใหญ่นะครับนะผ่าน เขาใหญ่อยู่ทางขวามือนะครับตอนนี้ก็เรา อยู่ตรงจุดแก่งคอยอยู่นะตอนนี้เอาละครับไปต่อครับไปต่อ ก็ต้องบอกว่าเจอเพื่อนนะครับเมื่อกี้ก็บีบแตรทักทายกันไปนะฮะ <laughs>
ตอนนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ ที่ติดไปดูข้างหลัง
ซื้อมาจากที่ไหนครับ
ครับ เซเว่นครับ
อ๋อแล้วน้องชอตั้งชื่อเขาว่าอะไรคะ เขาชื่อว่าอะไรครับตัวนี้ อ่ะลืมแล้วชื่ออะไร ชินโดไม่ใช่หรอ
ดินเดอร์
เอาละครับผมตอนนี้นะฮะก็เข้าสู่เส้น ที่จะไปขอนแก่นแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็เหลืออยู่2ชั่วโมง15นาทีถึงขอนแก่นนะครับ แล้วก็มาดูเลขไมล์กันที่กิโลนะครับตอนนี้เนี่ยวิ่งมาแล้ว310กิโลนะครับแล้วก็แก๊สเหลือ1จุดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไม่ปล่อยให้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีที่เติมระหว่างนี้เนี่ยถ้าเราเจอปั๊ม NGV เราจะเติมเลยนะครับก็เท่ากับว่าเติมแก๊สไป200กว่าบาทวิ่งไปแล้ว310โลนะครับกิโลละไม่ถึง1บาทนะฮะโอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับก็ใช้รถ ที่ติด NGV เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันประหยัดแบบนี้แหละครับ มีระหว่างทางนะ ก็เดี๋ยวคงจะนอนพักที่ขอนแก่นก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็จะออกไปส่งรถนะครับให้กับป๋าพิทักษ์นะฮะ ก็เดี๋ยวดูอะไรข้างทางไปเรื่อยนะครับนะครับเอาใจช่วยกันนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้นะฮะก็เหลืออีกประมาณชั่วโมงกับอีก25นาทีนะครับถึงขอนแก่นนะครับเวลาก็ อยู่ที่ 5:36 นาทีนะครับผมจะถึงนู่นมา1 ทุ่มนะ แล้วก็จะมาให้ดูนะครับแก๊สเนี่ยเพิ่งกระพริบนะครับก็คือตัดเป็นน้ำมันนะฮะหมดถังเลยอยู่ที่380กิโลเมตรโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็เนี่ยแก๊สหมดแล้วนะครับเพราะว่า ฝั่งสีส้มๆฝั่งซ้ายเนี่ยกระพริบเห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้ นะแล้วก็เท่ากับว่าเราเติมไปหมดเนี่ยตกแล้ว280บาทนะครับ วิ่งได้380กิโลนะครับตกแล้วเฉลี่ยกิโลละ65สตางค์นะครับหรือ60สตางค์บวกลบนะครับ นะฮะเพราะว่านี่มีผมมีการจอดด้วยจอดนานพอสมควรนะเข้าปั๊มเข้าอะไรเนาะพาเด็กๆลงไปยืดเส้นยืดสายนะครับ ก็ค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อครับจนถึงขอนแก่นเนาะแล้วก็อาจจะตัดภาพมาเป็นพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับนะ โอเคครับ เอาละครับเราก็เติมแก๊สไปแล้วนะครับรอบนี้เติม172บาทนะครับเพราะว่าราคาแก๊สที่นี่เนี่ยต้องบอกว่า17บาท20สตางค์นะฮะถ้าปกติแล้วก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็เดินทางต่อครับจาก382นะครับ น่าจะยิงยาวได้เลยแหละถึงขอนแก่นเลยนะ เพราะว่าคราวที่แล้วเราเติมจะวิ่งได้100กว่าโลแหละถ้าเต็มถังอ่ะแล้วเดี๋ยวดูปั๊มแล้วที่ขอนแก่นมีอีกด้วยนะครับก็น่าจะสบายนะฮะโอเคครับเดี๋ยวถึงขอนแก่นแล้วมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ นะมืดที่ขอนแก่นนะครับยิงยาวไม่ไหวจริงๆครับเมื่อย นะฮะก็ เดี๋ยวไปหาที่พักก่อนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มาต่อใน part ต่อไปเลยนะครับจะเป็นพรุ่งนี้เช้าแล้วนะครับ
นี่เราอยู่ โซฟีเทลนะครับ
ไม่ใช่โซฟิเทล เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ตอนเช้าเนี่ยผมกำลังจะขับรถออกจากที่พักนะครับที่ขอนแก่นนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะขับไปส่งป๋าพิทักษ์เลยนะฮะนะครับ ก็เข้าสู่การเดินทางวันที่ 2 ของเรานะครับ ไปครับ สำหรับที่พักที่ผมเลือกพักนะครับ ก็ได้เลือกมาพักที่ เฮือนต้นนุ่นนะครับ นี่เมื่อคืนก็นอนสบายดีนะฮะก็จะมีคลิปรีวิวอยู่ในอีกช่องหนึ่งนะครับ ไปดูกันได้เลย เอาละครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ประมาณ 9 โมงนะครับ ผมใช้เวลาถึง จุดที่ หมายเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เราจะแวะเติมแก๊สอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นก๊าซ NGV นะฮะโอเคเดี๋ยวจะแวะเติมกัน ต่อนะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทจากขอนแก่นนะครับ 481 กิโลเมตรนะครับ เมื่อกี้แวะเติมก๊าซเพิ่มเติมอีกนะครับ อีก 67 บาทเต็มถังแล้ว นะครับ ก็เดินทางต่อเนาะมาดูกันว่าเรานะครับ จะหมดก๊าซไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนน้ำมันเนี่ยผมแค่มาใช้ warm ในแถวนี้นี่เองนะฮะนิดเดียวเองนะครับยุบไปนิดนึง โอเคครับลุยกันต่อเลยครับ
มาดู ดู
เฮ้ยบู ไข่ออกแล้ว
น้ำเย็น แล้ว ขาวันนานข้างหลังเราอ่ะ
นั่นแหละกำลังมัมอยู่นั่น
มันแรงมากข้างหลังมัน
อ๋อที่มัมขับอะเหรอ
ไม่ใช่ ข้างหลังมา ลาวแดนลาวเดอะวิวซาดาบะ ลาวลาวแดนลาว อา to the town the wheels on the bus go the wheels on the bus go loud and loud loud and loud loud and
เอาละครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะถึงปั๊มปตทสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะถึงบ้านป๋าพิทักษ์นะครับ ก็เดี๋ยวจะเติมน้ำมันไปเลยครับ ส่วนแก๊สเนี่ยคาดว่าไปถึงน่าจะหมดพอดีนะแล้วผมจะวิ่งจนหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนน้ำมันเนี่ยเราจะเติมเต็มถังยังเหลืออีกค่อนข้างไกล นะครับ ก็ เติมปตทสุดท้ายแล้วนะครับ เท่าที่หาได้นะครับผม เจอเพื่อนครับโอ้แถวนี้ AVEO เยอะมากเลย แสดงว่ามีอู่ซ่อมอยู่เนี่ย นี่แถวเขาวงนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันบนภูเขานะครับ ก็ค่อนข้างชันเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูเลย นี่นะครับ ทางที่เรากำลังมาส่งนะครับโอ้โหสุดยอดแต่ว่าสวยนะ คือถ้าขับมาเที่ยวเนี่ยต้องบอกว่า ชีวิตนี่ได้พลังบวกเลย นะครับ กลับไปลุยงานได้เลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนมาเที่ยวแหละนะเพราะเดี๋ยวกำไรผมคงจะเที่ยวหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็กินข้าวกำไรไปแล้ว นะฮะเพราะเมื่อคืนโดนค่าที่พักไปแล้วก็นี่ผมต้องเช่ารถมาอีกหนึ่งคันนะหมดกำไรหมดไม่เหลือขับเที่ยว <laughs> นะครับ ก็เป็นความสุขของแต่ละคนนะครับ บางคนก็ อาจจะไม่ชอบบางคนก็อาจจะชอบแบบผมเนี่ยนะฮะก็คือทำมาหากินนะครับเรียกว่าอย่างนั้น แม่ผมได้สอนมาตลอดเลยว่าพวกเราเนี่ยทำมาหากิน นะครับได้กินของที่เราชอบนะ แล้วก็ ทำงานที่เรารักเนาะ ก็โอเคแล้วผมก็เต็มที่นะครับขับมาส่งได้สบายๆนะครับ ไปต่อครับเดินทางกันต่อ ก็ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เลยสภ.กกตูมมาแล้วนะครับ คือเข้ามาทางแยกสภ.กกตูมเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าทางเนี่ย โหดมากเลยนะครับ มันมีหลุมบ่อเยอะมากเลยครับ หลบไม่พ้นนะเราก็ต้องลงนะครับ แต่ว่าเราก็เลือกลงทางที่ดีที่สุด นะครับ เดี๋ยวว่าจะเลยไปหาลุงพลหน่อยเนาะลุงพลนี่อยู่กกอก นะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าเนาะเต่างอยของแก นะครับ <laughs> โอเคครับไปกันต่อนะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงบ้านป๋าพิทักษ์แล้วนะครับ นี่นะฮะก็เดี๋ยวขับขึ้นบ้านไปเลยนะครับ อุ้ยขึ้นได้ไหมเนี่ย นี่ครับคือป๋าพิทักษ์นะฮะ ถึงแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวขับขึ้นไปเลย โอ้บ้านป๋าพิทักษ์นี่มีปิกอัพอยู่แล้วนะแล้วก็มีรถ เกตด้วยคูโบต้า เฮ้ยมีไฮยีน่าด้วย เฮ้ยป๋าพิทักษ์เลี้ยงไฮยีน่านี่ไม่ธรรมดานะ <laughs> ไปครับเดี๋ยวลงไปสัมภาษณ์กันเอาละครับผมตอนนี้ก็เจอกับป๋าพิทักษ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ สาธิตในการ ใช้งานเบื้องต้นไปแล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาถามป๋ากันดีกว่าเนาะว่าเห็นรถแล้วเนี่ย <laughs> รู้สึกยังไงบ้างนะครับป๋าครับแล้วเห็นรถจริงแล้วรู้สึกไงบ้างครับป๋า
ก็ ดูตามคลิปก็เหมือนกับรูปในคลิปแหละครับ แล้วก็ดูสภาพแล้วก็ถูกใจครับ
ใจก็ใช้ได้เนาะเหมาะสมกับราคา
ใช้ได้ครับ น่าจะดีกว่าราคาอีกนะ
อันแน่โอ้โหป๋าพวกนี้เดี๋ยวผมลอยเลยนะเนี่ย
<laughs>
แล้วก็ดูแล้วการใช้งานไม่น่าจะยากเกินไปเนาะป๋าเนาะ
ครับครับ
แตกต่างจากรถญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่าขับสักครั้งสองครั้งก็จะชินไปเอง
ครับ
เนาะเพราะว่าไฟเลี้ยวกับไฟ ญี่ปุ่นกับอันเนี้ยมันอยู่คนละข้างกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ ส่วนเดี๋ยวผมก็จะมีสิ่งที่ต้องส่งมาให้ป๋าเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะจัดการให้เนาะแล้วก็ส่งเป็นไปรษณีย์มาให้ถึงบ้านเลย
ครับ
นะครับก็เป็นแบบสัญญาใจเนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมนะครับและป๋าพิทักษ์นะครับก็คงต้องลาไปเลยนะคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะเพราะถ่ายตั้งแต่เมื่อวานเลยแล้วจนกลางคืนแล้วก็โอ้โหยาวเลยไปนอนขอนแก่นไปเลยอีกนะครับก็ยังไงรบกวนฝากดูคลิปนี้จบนะครับเพราะว่าคลิปนี้BigChornเสนอการผจญภัยสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมกดติดตามข้างล่าง โอเคน้องชอนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเนาะส่งรถเรียบร้อยวันนี้เราทำภารกิจเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เอาน้องชอน
แล้วว่าก็ไปห้างต่อครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ขอนแก่นนะครับเอารถไปคืนเขาเนาะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึง
ทำเขาล้มเลย